นะครับ ไม่ต้อง
ทำตัวผอมๆค่ะ ไหนกอกี้รีวิว กอกี้รีวิวสิคะ แจ๊ะแจ๊ะค่ะ
หมึกนะครับหมึก
นี่นี่นี่กล้องอยู่นี่
หมึกนะครับหมึกเห็นเนื้อหมึกเห็นลายนะครับจะจิ้มแล้วนะครับ เด้งเด้งเด้ง
เด้งเหรอคะอันนี้คือเมนูอะไรคะ
ข้าวน้ำพริกซีฟู้ด
ชื่อร้านอะไรคะ
ครัวชื่นสุนทรนะครับ
อยู่ตรงไหนคะ
อยู่เส้นอดุลธรรมประภาสตรงหน้า พี เค อพาร์ตเมนต์ครับ
ครัวชื่นสุนทรนะคะ เป็นอาหารประเภทไทยซีฟู้ดอาหารป่าบอกได้เลยว่า อาหารแต่ละเมนูน่าทานมากๆ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งลิงก์แผนที่นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ description box นะคะ โอ้ยเห็นแล้วน้ำลายก็แตกเป็นฟองกันเลย
กินปลาจะได้ฉลาดกินปลาจะได้ฉลาดกินปลาจะได้ฉลาด
เอ๊ะ ว่า ห่อกลับบ้าน
แกงฟางกะลาอ่อน
อันนี้อะไรนะคะ
แกงฟางกะลาอ่อนค่ะ
อ่ะ
กะกะลามะพร้าวอะค่ะ ใส่กะลามะพร้าวนะครับ
อ่าฮะ อ่ะต่อไปค่ะ อันนี้เมนูตับเป่านะคะ
อันนี้เมนูตับเปล่าไข่ผัดใบเหลียง
เออแล้ว อ๋อ
และแล้ว เมนู ที่เราไม่ได้กินนะคะทอดเหลาค่ะ
อ๋อ อ๋อทอดมันไม่สุภาพใช่ไหมต้องทอดเรา
อืม
ทอดเขา
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งกันด้วยนะคะ